สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องช้างเผือก Official ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้าแวะมาชมมารับฟังนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ตอนนี้นะครับสถานการณ์ไม่เป็นใจนะครับ ทาง อีสานนะครับ ก็ขอ กำ เป็นกำลังใจให้กับทหารทหารนะครับ ที่สู้รบกับ กัมพูชานะครับ ตามเจ็บตะเข็บชายแดนนะครับ ขอเป็นกำลังใจนะครับ สู้เพื่อความอดทนนะครับ วันนี้นะครับ ได้นำพระพุทธคุณดีนะครับ พระขุนแผนกรุบ้านกร่างนะครับ น่าจะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ กดตื้นนะครับ ผ่านการใช้นะครับ มาชมเนื้อนะครับ ครับ พิมพ์ ช่างแต่ละคนกดพิมพ์ไม่เหมือนกันนะครับ ตื้นยังลึกนะครับ ผิวเปิดนะครับ ครับเบ้าที่เกาะตามองค์พระยังติดอยู่นะครับ เป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ ผิวจะเปิดนะครับ เห็นร่องรอยนะครับ ส่วนซุ้มเกศานะครับ ซุ้มเงินแก้วนะครับ ก็ผิวเปิดเหมือนกันนะครับ เนื่องจากการผ่านการใช้นะครับ ด้านข้างนะครับ ยังมีสภาพ ผิวเปิดเล็กน้อยนะครับ พุทธคุณนะครับ เด่นในด้านเมตตามหานิยมนะครับ มหาเสน่ห์ นะครับ คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังดูดีนะครับ ผิวจะไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะครับ แต่สภาพนี้ก็น่าน่ารักดีนะครับ นะครับ ผ่านการใช้ผิวเปิดนะครับ คราบที่เบ้ายังอยู่ติดนะครับ อันนี้การกดก็ตื้นนะครับ ช่างแต่ละคนกดพระไม่เท่ากันนะครับ น้ำหนัก ผ่านการใช้นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้า มาชมมารับฟัง กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ